วันนี้ฮะเรามาบุกห้องนักศึกษานะครับอกอย่างกับลูกมะพร้าวเลยทีเดียวนะฮะ
เมื่อกี้ไม่ได้ใส่เสื้อในด้วยอ่ะ
สวัสดีสวัสดีครับผมปืนอีพีจ้า อาร์ พี จี ครับผมโอ้โหวันนี้คึกอีกแล้วเพราะวันนี้นะครับเราจะมาบุกห้องนักศึกษาสาวบอกเลยว่าน้องคนนี้เนี่ยผมแบบชอบมากเลยอะความหมวย
ชอบอีกแล้วเหรอ
อะไรนะ
ชอบอีกแล้ว
คุณก็ชอบเพื่อนเขาเนี่ยใช่ไหม
เอ้ย
โอเคครับวันนี้ฮะเรามาบุกห้องนักศึกษานะครับบอกเลยว่าวันนี้นักศึกษาเนี่ยอกอย่างกับลูกมะพร้าวเลยทีเดียวนะฮะ
ไปเห็นตอนไหนอะ
ผมแอบดูใน ไอ จี เขาเดี๋ยวไปดูว่าใครแต่ตอนนี้เราเดินก่อนแต่ก่อนอื่นทุกคนเจอสาวๆแล้วนะฮะนี่เลย ไม่ใช่ <laughs> อาร์ พี จี ครับผมทานก่อนออกศึกวันนี้ผมทานแล้วแล้ววันนี้ผมจะออกศึกกับนักศึกษาสาวส่วนคนนี้ผมบอกเลยว่าฟิตปังเกิดสนใจนะครับผม add ไอ ดี ไลน์ที่ แอท อาร์ พี จี แมน นะครับผม อ่ะโอเคไปเราแบบมาแบบคุณครูด้วย
มือไปเคาะสัมผัสอ่ะมันอาจจะติดโควิดได้ใช้เอวเคาะใช้เอว
เอลเคาะ อับไปชิบหาย
มาแล้วค่ะอุ้ย
สวัสดีค่ะอุ้ยโอ้ย
อุ้ยผู้ชายเยอะจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ชายเยอะเหรอ
เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวไปหนูไปใส่เสื้อในแป๊บนึงนะคะ
ฮะเดี๋ยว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 
เมื่อกี้รีบไงพี่มาไม่บอกอ่ะเออ
เมื่อกี้รีบ อ๋อจริงเหรอไม่ไม่ไม่ทันแล้วมั้งขออนุญาตเข้าก่อนเนาะ
ได้เลยค่ะ เข้าแล้วห้ามออกนะคะ
ได้พี่ชอบแช่ด้วย สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
ก้มต่ำๆหน่อย สวัสดีค่ะ
ไอเชษแนะนำตัวหน่อยครับผม
หนูชื่อหมอยลี่นะคะ
อะไรนะ
หมอยลี่ค่ะ
หมวยลี่
หมอยลี่ค่ะอืมพูดได้ชัดๆนะคะ
หมวยลี่ สัดส่วนเท่าไหร่ครับผม
ต้องลองจับดูอะค่ะเฮ้ยสามหกค่ะ
เอาได้เหรอ โอ้ย
ยี่สิบสี่ค่ะ แล้วก็สามสิบสามค่ะ
อ้า อ้า
ชอบไหมชอบไหม
เฮ้ย ทุกคนไปกลับบ้านไปไปเฮียพวกมึงเสียเวลาที่ไหนเลย
ได้ถ่ายรายการอยู่
โอ้น้องหมวยนะฮะ
ค่ะ น้องหมวยอะค่ะ
ทุกคนต้องบอกว่านี่ไม่ได้เจอนานมากเคยเจออยู่ สองสามวันที่แล้วไม่ใช่
อืมเร็วไปเออใช่เกินด้วย
ใช่เป็นปีเป็นปี ไม่เจอเป็นปีนี้สวยขึ้นนะเนี่ย
จริงเหรอคะ
ขาวขึ้นใจขึ้น
อึมขึ้นด้วยค่ะอืม
ใหญ่ขึ้นด้วยนะ น้องโอ้ยมือกระสับกระส่ายโอเคหมวยวันนี้รู้เปล่าว่าพี่อ่ะจะมาทำอะไร
<laughs> ค่ะ หนูก็อาบน้ำรอแล้วเนี่ย ทำอะไรอ่ะ
อ้าว ไหวเปล่าหนึ่งสองสามไม่ดิสองไม่เอาหนึ่งสองพอ
เอ้ยเอ้
พอวันนี้เนี่ยพี่จะมาบุกห้องหมวยพี่จะรื้อทุกอย่างความเป็นหมวยพี่จะรื้อทั้งตัวหมวยเลยเอ้ยอ่ะ
ย ค่ะ โอ้โห อื ม พร้อมค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
โอเคเราขยับมาทีละเรื่องก่อนนะฮะ
ค่ะ
ห้องนี้อยู่มานานหรือยัง
อยู่ยังไม่นานเพิ่งเข้ามาอยู่ค่ะพี่ใช่
เพิ่งเข้ามาอยู่หรอ
อยากมาอยู่กับหนูด้วยปะล่ะ
อ้าว
อยู่คนเดียวด้วยอ่ะช่วงเนี้ย
คือพี่เป็นคนที่แบบพูดเล่นๆพี่เอาจริงตลอด
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวขอนั่งนี้ก่อนนะ
ค่ะนั่งได้ค่ะพี่
คุยคุยคุยน้องหมวยเล็กๆน้อยๆก่อนแอร์มันไม่ค่อยเย็นเนาะ
อืมพี่แบบถอดก็ได้นะคะ ถ้าว่าไม่เย็นอ่ะ หนูก็พอดีนะ หนูว่ามันก็เย็นนะคะ
จริงเหรอพี่ว่าหนูร้อนเชื่อพี่ดิหนูร้อน
เอาร้อนก็ได้เหงื่อแอบออกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าหนูต้องปลดกระดุมนิดนึงนะน่าจะร้อนไปหืน่อยอ่ะโอ้โหตายแล้ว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 
อ ม
บ้าหรือเปล่าวะชาย
แล้วแล้วเขาไม่ขัดด้วย
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ใส่เสื้อในด้วยอ่ะ
โอ้โหเยอะไป
เบาๆแม่ให้มา
เฮ้ยไม่ได้เจอนานเลยอ่ะทำไมโตขึ้นขนาดเนี้ย
กินเยอะอะไรอย่างเงี้ย กินไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กินไก่
กินไก่กินไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็ไปลงอกไม่อยากคุยเรื่องอะไรเลยอะตอนเนี้ยทุกคนโซฟามีประวัติไหม
โซฟายังไม่มี เพราะว่าแบบว่ามันเล็กอะ
คิดว่าโซฟาแบบนี้มันสามารถแบบว่าบรรเลงรักได้ไหม
ได้สิหนู พี่มันได้หมดแหละ
จริงเหรอ
จริง
จำลองได้ไหม
ยังไงอ่ะกูรู้ต้องยังไงหน่อย
ผมไม่ใช่กูรูหรอกแต่ว่าผมแบบเรียกว่าสันนิษฐานแล้วกัน
อืมอืมอืม
เป็นเรียกว่าสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยผู้ชายเนี่ยต้องต้องต้องนั่งก่อนนี่มานี่มา
ยังไง ค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพ
เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพมันตอดปะ เฮ้ยมันทำงาน
มันตัดต่อหรือตุดตูด
เออมันตุ๊ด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 เออเออเออสมมุติว่าผู้ชายนั่งผู้หญิงสามารถช่วยอะไรผู้ชายได้บ้างที่แบบบรรเลงรัก
ดูดดูดยังไงรู้ดูดดูดเหรอ ก็อาจจะแบบว่าคุยอะไรอย่างเงี้ยเออเอาก้มหน้าคุยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคุย คุยกับใครอ่ะ
แล้วแต่ใครอยากคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออส่วนไหนอยากคุยกับหนูอะไรอย่างเงี้ย
เอาเอา มองหน้าน้องดิมองอะไรอ่ะมึงมองต่ำไปตะเกียไม่มอง
<laughs>
โอ้โหตายแล้ว
มึงลองมาเป็นกูนี่นะ
ลุงนี้หนูไม่ต้องแต่งหน้ามาก็ได้ป่ะปกกระดุมอย่างเดียวเลยอ่ะ
โอ้โอ้เดี๋ยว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 ตายแล้วเดี๋ยวเขาเห็นหมด
เดี๋ยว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 อันนี้อะไรอันนี้อะไร
ปอบปอบ
อ๋อ
ปอบปอบกลัวเขากลัว
ปอบกันเองค่ะ
ทุกครั้งที่พี่มาห้องพี่จะต้องไปห้องน้ำผู้หญิงตลอดพี่ชอบดมขี้
เขาเชิญคุณหมีกับคุณเด็กรับยาวช่องสองเลยจ้า
คือแรกๆก็ไม่ชอบหลังๆแบบเริ่ม
ชินไปแล้วอืมเอ้ยมันก็หอมดีนะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ชินพอดมแล้วแบบ มันเหมือนกับว่าเราได้มาถึงที่เขา
อ๋อ
พอเราได้ดมขี้อย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ข้างหลังพี่ว่าจะชิมแล้ว
อ๋อ
อ่าไปห้องน้ำไปห้องน้ำ
ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวนี่อะไรอ่ะบอกคอทำไม
ก็ไปดูไงห้องน้ำไง
ห้องน้ำเหรอ
ไม่ต้อง
อืม
โห
โล่ง
แป๊บนึง
ๆอย่าพี่
ห้องโอ้โหห้องน้ำแบบสะอาดมากคุณไม่ค่อยจะอยู่เลยจริงๆ
เจงก็เพิ่งเข้ามาอยู่ได้ไม่ถึงเดือนเองใช่
จริงเหรอแล้วเป็นคนที่แบบสะอาดไหมเนี่ย
สะอาดดีดมได้ ดมจริงว่ะ
ให้ตายเลยพระเจ้าเอาจริงๆนะสาบานให้ตายเลยนะตากูไม่มองหน้าเลยจริงๆมองคางครับ
แล้วมองอะไรอะคะ อยากให้หนูค้างป่ะคะเอ้ย
อุ้ยอ้ายเดี๋ยวขึ้นไปคางเขาห้อง
เอ้ย
ตายแล้วกูขอดูห้องน้ำแป๊บนึงห้องน้ำโคตรสะอาดจนแบบไม่มีหาอะไรเลยนะทุกคนนะฮะเอางี้พี่ถามว่าในห้องน้ำเคยไหมในห้องน้ำเราหรือในห้องน้ำ
คือที่เนี่ยยังไม่เคยเลยอยากหาคนมาประเดิมอยู่
จริงเหรอ
ใช่เพราะเพิ่งเข้ามาอยู่ไง
ปวดขี่ไหม ถ้าในห้องน้ำอย่างเงี้ยมันสามารถทำอะไรตรงไหนได้บ้างเคยไหมแบบอย่างเงี้ย
จริงๆถ้าเป็นห้องสาธารณะไม่แบบถ้าไปไปเช่าของเขาอยู่ไม่กล้าเพราะกลัวของเขาแตกเขาเป็นคนทำอะไรแรง
แต่เคยไหม
ก็เคยบ้าง
อ้าวแล้วมึงพูดทำไม
ก็คือเคยแต่แบบเป็นอ่างอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ่าโอเคห้องน้ำเขาแบบสะอาดมากจนกูไม่รู้จะรื้ออะไรขออนุญาตขึ้นข้างบนนะฮะ
ได้ค่ะ
โอเคถึงห้องนอนแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะทำอะไร
อะไรเหรอ
ไปดูตู้เสื้อผงเสื้อผ้าแต่งสคริปต์
อ๋
ก็กูเสื้อผ้า
หน่อย
อ
ไง
อุ้ยเขินหน้าเสื้อผ้า
พี่กลัวผี
ห้องหนูไม่มีผ
นี่มันติดีแป้งอ่ะนะ
ห้องหนูไม่มีผี
พี่เป็นคนกลัวผี
มาห้องหนูไม่มีผีค่ะ
แน่ใจ
มีแต่อย่างเดียวเลย
ก็นั่นแหละพี่ว่าได้กลิ่นมาตั้งแต่ข้างล่างละ อ่าโอเคตู้เสื้อผ้าคุณนะวิ
อุ้ยเขินนะ
เดี๋ยวนะถามก่อนเลยเมื่อกี้เปิดไปเสื้อผ้าไม่เยอะแต่เสื้อผ้าที่คุณเอามาโรคจิตมาก
ก็เป็นห้องก็เป็นห้องใหม่อะไรอย่างงี
ไอ้เช่น คุณเหมือน้แบบคุณเอาเรื่องมาทำงานอ่ะโอ้โห
ก็ส่วนมากชุดหนูก็ไม่ค่อยมี ชุดอะไรที่มันแบบใส่ได้จริงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ชุดนอน
ไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนแน่คืนนี้
แต่ก็นอนคนเดียวไงประเด็นน่ะ
เอางี้ดีกว่าชุดนี้มีทำไมใส่ทำไม
ชวนมาดื่ม ชุดเมดเป็นแบบแม่บงแม่บ้านอะไรอย่างงี้
จริงเหรอ
เวลาอยู่บ้านไง
อืมพอเราต้องมี feel เวลาเราทำอะไรต้องมี feel
ถ้าฟิลยังไม่มาทำหาอะไรก็ไม่พีค
เราแบบต้องสวมบทเป็นเป็นเป็นอันนั้นอะไรอย่างงี้
ถามก่อนชุดนี้ใส่วันไหนครับ
เออ <laughs> จะมาเหรอ
ครับ
<laughs> ยังไม่เคยใส่เลยเพราะรู้สึกว่าแบบกูซื้อมาได้ยังไงวะ
ไม่แล้วคุณคุณ
มันปิดอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
เออมันปิดมันปิดอะไรคุณเนี่ย
มันปิดอะไรอ่ะชุดเนี้ย
โอ้ยหัวกูเห็นหมดทุกอย่างเลยตอนเนี้ยแบบ
เออมันเป็นปิดอะไร
กูเห็นเป็นภาพเลยอ่ะโอ้ยทุกคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ผ้าปิดตานะ
เดี๋ยวถามก่อนมันใส่ยังไงก่อน
แล้วมันก็ใส่แบบมันก็คือกางเกงในธรรมดาไง
เฮ้ยแล้วคือไอ้นี่มันเข้าไปอยู่ส่วนไหนอะ
ก็คือเป้าอันเนี้ยคือเป้า
คือมันใส่นอนมันก็อะไรคือคือใส่อย่างเงี้ยไอ้ขนพวกนี้มันเข้าง่ามหมดเลยนะ
อืม อืมก็นิ่มๆไงแต่เราก็ไม่ได้ใช้จริงเราเอาไว้ใช้แบบแอบแอหลอกผู้ชาย
หอมกลิ่นเหลือเกิน จะสูดเข้าไป
โอ้ยโลกจิต
น่ากลัว
<laughs> ผมชอบตัวนี้มากเลยน่ารักมากเลยอันนี้อันนี้น่ารักมากโอ้โห
ลืมเลยอ่ะ
คุณนี่แบบว่าเสือสาวมาก
กระโปรงมันเป็นเซต
ใครบอกกระโปรง
อะไรอ่ะ
มันเป็นหมวก
<laughs> ถ้าเขาเล่นของมานี่ก็คือแบบว่า
ซาบูซาบูเฮอะไรซาบูเฮ
อืม อะไรเว้ย
不啥不黑吧黑吧啥啥不黑别黑吧那国就黑吧黑这这这不อ้าวงงงเสียควาย
ของเขาน่าลื้อมากเลยทุกคนถามก่อนตอนนี้ใส่เกงในหรือเปล่า
ไม่ได้ใส่ค่ะ
พี่ถามนิดนึง
อืม
เวลาเวลาหมวยเนี่ย ไปเรียนมหาลัยอย่างเงี้ยใส่ชุดไหนหมวยแบบ
ค่ะ
มองอะไรมองอะไรคุณตามมาอีกแล้วนะไอ้ปุ๊กมึงย้อนไป
มองหน้าหนูค่ะมองหน้าหนู
ผมอะนะพยายามจะหาเสื้อให้เขาใส่
แต่ไม่มีเสื้อเลย
แต่คือเสื้อผ้าที่เขาเอามาหรือว่าเสื้อผ้าที่เขามีตอนเนี้ย
ก็คือก็คืออยู่บ้านไงไม่รู้ว่าห้องนี้เอาเอาของมาครบเปล่าอ่ะ
บิน
ถ้าเกิดคลิปนี้นะฮะถึงหนึ่งล้านวิวหมวยจะใส่ชุดนี้โชว์แต่เราไม่บอกว่าใส่ที่ไหนนะแต่ผมจะให้หมวยใส่ชุดนี้ให้ได้หนึ่งล้านวิวผมจะมาอ่อนอ้อนวอนผมจะแบบกราบแทบเท้า
อืม พอใครได้ได้ดูไงแต่หนูว่าใส่ได้ไหมพี่คิดว่าจะติดตรงไหน
ถ้าล้านวิวนะหมวยก็จะใส่ชุดนี้เลย
จัดไป
โอ้ย
จัดไป
น่าจะอาทิตย์หน้า
เอางี้วะพี่พูดจริงๆนะพี่พูดคำนี้ที่ไหนว่าหนึ่งล้านวิวจะใส่ชุดนี้คือแม่งเกินล้านทุกคลิปเลย
แบบไปสิบล้านอ่ะ
เกินแบบแป๊บเดียวอ่ะคือผมไม่อยากให้เขาใส่เสื้ออะไรสักอย่างหนึ่งแต่ผมคิดไม่ออกจริงว่าเขาจะใส่ได้เลยโอ้โหอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ก็คือเป็นบันนี่
โอ้โหน่ารัก
ไม่ใช่อะไรลูกกลมๆข้างหลังมันจังเลย
เฮ้ย
น่ารักอะใส่ตูดส่วนมากจะเป็นชุดทำงานถ่ายแบบถ่ายเล่นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไปเรื่อยอะ
คุณเคยใส่ไหม ผมอะอยากคุยกับคุณบนเตียงแต่ผมจะไม่คุยกับคุณนักศึกษาเพราะว่าชุดนักศึกษาเป็นชุดที่ผมต้องให้เกียรติเขามากๆเอางี้ครับผมนะฮะอยากให้น้องหมวยเป็น
อ๋อ
เหลือ
เสือสาวและพี่จะนั่งรอตรงนี้รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามานะคะ
ได้ค่ะแต่ส่วนมากถนัดถอดไม่ถนัดแบบใส่เลยอะ
เอาก็ได้สิ
จริงเหรอ
ไม่มีใครติดเลยสรุปอะ
ตอนนี้กูถนัดเสียบแล้วตอนนี้แล้วเขามีแต่หม่อมถนัดแดกกูอะไอ้ปืนถนัดเสียบ
เฮ้ย อ๋อถนัดเสียบอื
อ่ะโอเคคุณเปลี่ยนชุดนี้แล้วมาคุยกับผมบนเตียงนะไอเชษเตรียมถุง
ม โอเคค่ะ
ถูกอะไร
ถุงก๊อบแก๊ป
อืม
โอ้
เขินนะ
เอาละ
ท่านี้พร้อมมากเลยนะคะ
เฮ้ยยังอยู่อีกเหรอท่าน
ว่าอยากจะไปแล้วอ่ะ
โอ้โหโอ้โหทุกคนให้ตายเถอะเรามาแบบเจาะลึกก่อนเลยอื่นเลย
ลึกมากปะคะ
ตัวจุกไหมล่ะ
จุกไปอีก
นี่
จุกจุก
โอ้โหแล้วผมชอบความเป็นอะไรวะอ่ะคุณหานิดนึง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 อ่ะถ้าอยู่นี่
เห็นปะเห็นปะ แล้วปิดไปก่อนปิดไปก่อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะเขามีนี่คือที่ผมต้องอย่างนี้เพราะว่าคือมันเป็นก้นนะฮะทุกคนนะเป็นก้นอันน่ารักของน้องเขานะครับเนี่ยครับ
ข้างล่างคือแบบ เป็นก้นอันตะมูตะมิของหนูเองค่ะเข้ามาดูใต้ผ้าห่มมาเร็วมาเอ้ยโอ้ยมืออะจับทำไมอะ
คุยเรื่องแบบสิบแปดเลยดีกว่าทุกคนอยากแบบเจาะลึกมากๆนะซอฟต์ๆก่อนอย่างแรกหมวยเนี่ยเป็นคนชอบผู้ชายแบบไหน
เออ ชอบผู้ชายเหรอจริงๆชอบผู้ชายดู bad แต่ไม่ bad
ผู้ชายแบบ bad bad กับที่ตีๆที่บอกเดี๋ยวเวลาบนเตียงเนี่ยใครใครเก่งกว่ากัน
bad bad
เฮ้ยเรื่องจริงอันนี้กูพูดเรื่องจริงนะกูพูดจริงนะ
ไม่ตีอะตีเอ้ยเอ้ย
และชอบท่าไหนที่สุดถ้าเป็น bad มาถึงอะ
มันบอกไม่ได้ว่าชอบท่าไหนมาแล้วแต่ feel มันก็ไปเรื่อยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีท่าไหนประจำนะ
และท่าไหนที่แบบทำให้เราเสร็จง่ายที่สุด
เราอยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือชอบขึ้นเอง
ค่ะ
ขึ้นเองนี่ส่วนใหญ่เสร็จและถ้าเกิดแบบไม่ขึ้นเองอะแบบผู้ชายทำให้แล้วแม่งมีโอกาสเสร็จที่สุด
V ตัว V พลาดเลย
อ๋ออย่างเงี้ยนะเห็นภาพเลยทุกคน กูเชื่อว่าพวกมึงก็เห็นภาพโดยเฉพาะคนดูด้วยเนี่ยสุดท้าย
สุดท้ายท้ายสุดทำอะไร
มีคำถามนะกูสมองกูรันไม่ได้แล้วตอนนี้
เอาอีกแล้ว
เอาจริง
เอาตามมาปากแล้ว
ชอบผู้ชายแบบมุดนะมุดถ้ำเงี้ย
ก็ชอบแหละชอบชอบอยู่
ชอบ อืม
มันสำคัญไหมอ่ะ
เออมันสำคัญไหมมันจำเป็นไหมที่ต้องแบบทุกครั้ง
มันก็ครบเครื่องดีนะหนูว่าควรต้อง
เอาแล้วถ้าเกิดเขาไปช่วยคุณอย่างเงี้ยแล้วเขาขึ้นมาจูบปากคุณได้ไหม
มันก็ไม่มันก็ไม่ควรแต่แม่งก็ทำตลอดเลยอะ
<laughs> แล้วก็เลยตำเลยอ่ะ
ก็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 เออก็ช่างมันเถอะ
นะ
ชอบแบบซาดิสหรือนุ่มๆนุ่มแบบ
ชอบนุ่มๆ
นุ่มนวลนุ่มนวล
นุ่มนวล
เออชอบนุ่มๆ
ไม่ไม่เราเรา
ฮะ
อันเนี้ยมันก็นุ่มไปแบบแบบ
ไม่นุ่มเราไม่นุ่ม
อะไรอ
แบบไม่ใช่ว่าแบบรุนแรงอะไรที่แบบตีอย่างเงี้ยไม่ชอบแต่ซาดิสในที่นี้คือชอบแรง
อืม คือเหมือนเป็น feel มากกว่าป่ะ
เออเป็น feel แต่ไม่ใช่แบบ
เป็น feel ไม่ใช่มาถึงแบบเฮียหยอดน้ำมันพืช <laughs> ไม่ใช่
เออ ยีเอออย่างงี้ไม่ได้
หยอดเทียน
เอออะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ได้ยังไม่เคยแล้ว
มันพืชของจะทอด
ไม่เคย
ก็คิดว่าคงไม่ใช่
เคยเจอผู้ชายซาดิสไหมกระแทกแรงนี่แบบบี feel ไหม
เออกระแทกแรงอย่างงี้ก็ชอบ
เห็นภาพเลย
เอาดอเอาดอ
เออเออเออเอาดอไหมเอาดอเคยไหมชอบแบบไหนเอาดอ
เคยไหม
เอาดอส่วนมากของหนูก็ basic อะไรเงี้ยรถ
ในรถเนี่ย
ในรถอะไรเงี้ย
เบาะหน้าหรือเบาะหลัง
ในรถ
เบาะหลัง
ในรถเคยเปิดประทุนไปแล้วเอาไปไหม
ยังไม่เคยนะ
เหรอผมก็คิดอยู่ว่า
พี่ทำบ่อยปะ
มันทำไม่ได้ดิ
ทำไม
กำลังคิดอยู่ว่าถ้าทำได้มันจะเก่งมากเลยนะ
มันก็จะมันจะเขินๆหน่อยปะหรือก็ไม่เขินนะมัน
มันทำไม่ได้เลย
มันทำไม่ได้เพราะว่าไม่ไม่มีผู้หญิงหรือว่าเมียรู้
มันทำไม่ได้เลย เมียกูตายไปแล้ว
โอ้ ย
ใช่เหรอ
มึงพูดอีก ร้องไห้เลย
อื
นี่ใส่
ม
หมวยพี่ติดตามหมวยมานานมากอยากให้แบบหนุ่มๆเผื่อมาติดตามแล้วบ้างฝาก ไอ จี ฝากอะไรไว้หน่อยดีกว่า
ได้ค่ะ Facebook นะคะก็หมวยลี่นะคะ M U A Y L Y หมวยลี่แล้วก็เว้นวรรคมู่หลาน M U L A N ค่ะส่วน ไอ จี นะคะก็ enjoy หมวยลี่ภาษาอังกฤษค่ะ
ก็ฝากติดตามน้องหมวยด้วยนะฮะผมบอกเลยว่าทีเด็ดเจ็ดย่านน้ำอ้าวทุกคนก็ฝากด้วยนะสำหรับพวกเราเนี่ยช่อง
ค่ะ
RPG Channel เนี่ยแล้วก็เพจใหม่ของเรา RPG Studio นะครับผมเราทำคลิปแบบเล็กๆแบบเป็นคลิปคอนเทนต์ทุกๆวันด้วยไปดูกันมีความสนุกความจังไรของพวกเรานะฮะ TikTok ด้วยฝาก TikTok ของเรานะชื่อ TikTok อาร์ พี จี underscore studio นะฮะอันเก่าบินนะฮะทุกคน <laughs> สามแสนกว่าไลค์สามแสนกว่าคนดูบินไปแล้วนะฮะอะไรครับ
โอ้โห
แล้วก็นี่ด้วยมีคลิปที่แล้วที่ลงไปมีคนแบบคอมเมนต์มาเยอะมากเลยว่า
ถามว่าพี่หายแล้วเหรอ
หายแล้วนะฮะคือ
ที่หนูไม่ได้ติดนี่ติดอะไรติด
ติดที่แหละ
อีอ๋อ
ไม่ใช่ คือผมติดโควิด อ่า แต่ว่าคือเรารักษาตัวแล้วก็ทิ้งระยะห่างทุกอย่างจนหายแล้ว เรียกว่าหายดีนะครับไม่งั้นผมไม่กล้ากลับมาตรงนี้ จริงๆนะ อันนี้หายดีแล้ว
ค่ะ
เชื้อตายแล้ว
เชื้อไม่กลัวตายแล้วไปหาหมอไปตรวจมา หมอบอกไม่เจอแล้ว
ไม่เจอโควิด
ไม่เจอปอดไอ้เหี้ยโดนแดกหมดแล้ว
อ่าฮะ
ไม่ใช่ครับ หยอกเล่นนะฮะ แต่ก็ช่วงนี้ฝากด้วยกัน อยากให้ทุกเพื่อนๆทุกคนเนี่ยป้องกันดีๆนะครับหนึ่งล้านวิวนะครับ น้องหมวยลี่นะฮะจะ
หนูจะไม่ใส่อะไรเลย
ไม่ใช่
อ๋อ
ถ้าพูดขนาดนั้นนะนะหนึ่งล้านวิวครับ
หนูจะมาเป็นแม่บ้านบ้านพี่นะคะ
น้องหมวยจะใส่ชุดแม่บ้านที่เหมือนไม่ใส่อะไรเลย
นี่ค่ะ
ก็ฝากด้วยนะฮะหนึ่งล้านวิวนะฮะ เจอกันแน่นอนสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีสวัสดีครับ บ๊ายบาย อ่าหมดหน้าที่ของพวกมึงแล้วนะ
ไปอีกแล้วเหรอ
อืม
ได้อีกแล้ว
หมวย
ทำอะไรอะคะ
ไป
ออกลูกได้อีกแล้ว